ยัง
ไปเล่น
ยัง
มึงจะเอาโพสต์ในไหนวะ
ใน YouTube แล้วก็ Facebook เลย
โอ้นี่นะคะ นี่คนหล่อเจนะคะอยู่คนดังนะคะ
รู้ไหมว่ากูเปิดคลิปแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
<laughs> โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม <coughs> โอ้ยอยู่กับผมเอง Tan10 Channel นะครับ อ่ะมา เอามาเปิด ตอนนี้อยู่กับใครครับ
สุดเอ้ยไม่ใช่ดิเจเซนระบบครับ
แล้วเฮ้ย เจเพื่อนมึงอ่ะ เจเพื่อนมึงข้างหลังอ่ะ โอ้
โอ
แล้วก็มีเพื่อน้มา
ปิดรัน
อืม อืม รู้จักหมัดไซตามะเปล่าหมัดไซตามะ
เหรอโอ้ โห เฮ้ยเลนเจอปราสาทด้านล่างนี้ด้วย
ไซตามะ เหรอ
ข้างใต้นี่มันมีไอ้เป็นคล้ายๆเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเลน มันเป็นเหมืองของ
อืออือ
พวกซอมบี้ใต้ทะเลอะเลน
ใช่ใช่ใช่อุ้ยบึงเจอบึง
ไม่เลนไอ้ลงมาด้านล่างเนี่ย
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วก็เป็นของซอมบี้ใต้ทะเลไง
โอเคเราไป
ปะปะปะออกเดินทาง
ทำไมกันปรับความสว่างสุดแล้วเนี่ยแต่ทำไมมันยังดูมืดจังเลย กด F11 ด้วย ไปบึง no สปีดรันตามหาบ้านไม่หมด
เอาพี่เจจะถ่าย ไหม หรือว่ามึงถ่ายแล้ว
ก็ <laughs> อาจจะตัดทริคช็อตดีๆก็ได้
เอ๊ะมึงก็ถ่าย
ตายไง
เหรอ
โอ้ตายแน่นอน ซอมบี้เยอะมาก
อุ้ยเจอสลาม
เอามาเลยได้ใช้จะทำไอ้ slime pistol ตั้นหนี pistol อะไร ไปเจอเหมือนกันเจอ slime ด้วย
ตัวยังใหญ่เลย
โอ้ยโดนแมงมุมไล่ ตามหาหมู่บ้านก่อน เอา
เลือดกูอยู่นิดเดียวด้วย
<laughs> ตาย นี่น้องวัวขอฆ่าหน่อยแล้วกัน ถ้า extreme มันจะ OP กว่านี้มากเลย คนก็จะเข้ามาดูโอ้พี่เลนหล่อจังเลยค่ะพี่เจแต่พี่เจหล่อกว่านะครับ โอ้ my gosh
เหมือนหลงตัวเองอะเพื่อน
<laughs> เฮ้ยกูพูดเล่นเจน
เอออุ้ยมีสลามสองตัวสลามสองตัว
โอ้ยสนาม กูตายแน่เลยกูตาย เดี๋ยวอุตส่าห์เจอไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปหาขุดอะไรก่อน
แต่ด้านล่างมีทอชอยู่
อ้ว เจ๊
อย่าใจเย็น ปุ่ม ระเบิดไปโกคัน
ไปโกโกคัน
ไปอย่าขโมยอย่าขโมย
ผมจะขุดลง
เก่งมากลูก
<laughs>
เดี๋ยวก็ครับเดี๋ยวเราเดินทาง ด้วยตรงแถวป่าดิบชิดเดี๋ยวไปดูแล้วมัน มีแต่สุสาน แต่สุสานไม่ค่อยมีอะไรหรอก แต่ไม่ได้เปิดกล่องเลย
ไม่มีอะไรหรอกแต่ยังไม่เปิดกล่อง
ใช่ เราไว้ก่อนไง
มันก็น่าจะมี แต่เราก็จะโดนผีไล่เว้ย
ไปโดน
มันเป็นสุสานไหมอ่ะ
ผีทำเมียหมดแล้ว
<laughs> เอสัตว์จับผีทำ
ต้องขึ้นมา ห้ามทีพีหาทางขึ้นมา
อันนี้กูค้นหาอะไรเกี่ยว โอ้จะทาน
โอ้เจนิโกร ฐานมันดำไงนิโกร เดินไปก่อนนะเว้ย
อะไรเพื่อน ไม่ต้องห่วงฉัน ไปเลย
บอกถามมึงเฉยๆไปก่อนนะเว้ย
ไม่ได้ทอชละสว่างมาก แค่ถือก็สว่างครับ
ก็
ก็ตื่นเช้าอยู่แล้ว
ตื่นเช้าแล้ว
ยอดมาก ตัว
โอเคได้ของครบเซตละ
เราตามหาจีนแผ่นดินใหญ่ปะ จริง
เจอไอ้ปราสาทของพวกกาเดียน
ๆฮะ
ตรงข้างเกาะที่เราเกิดเลย
ลิลี่ โอ้โหกูเจอแล้วปากกาโห โอ้ จะเป็นอะไรที่เกินไปไหม ทางอื่นทางอื่นเพื่อน
ผ่านไม่เป็นไรหรอก
บ๊ายบาย เราจะไปจีนแผ่นดินใหญ่แล้ว เจอกันนะเกาะนี้
It's been a long day without you, my friend.
ไอจะมองมันชงไม่ชงไม่ดีซียู again
ไปเลยใครบอกให้รอกลับวะ ตอนนี้น้องเรนด้วยสกินสตีฟเขากำลังตามมา
เพราะว่าลืมรหัสนะฮะ
โอ้เฮ้ยกดออก
ลืมรหัส
เนี่ย
กิลันเชอร์
เว้ยเห็นเรืออ๋อไม่ใช่
เฮ้ยเจอมาน้ำ
ดูดดิ
เจอมานินมังกร
ดูดดิ <laughs> ไปดูดมาดิ
12
12ทำไมกู19แล้วมันยังมองไม่เห็นเลยวะ
ปา16พอไกลๆหน่อย เฮ้ยจีนแผ่นดินใหญ่ฟังนะ
มึงได้ยินตำนานไหมที่เขาบอกว่าถ้าปรับช้างภาพมองให้ต่ำที่สุดอะแล้วมันจะมีอเล็ก ตาโบมาดูอะ ลองปรับดูดิ
น่ากลัวนะเนี่ย
ในเซิร์ฟเวอร์คนเดียวอะลองไปหาดูใน
ช่วยด้วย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 จะตายเฮ้ย
อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะในช่อง
กูจะตายเฮ้ยกูจะตาย
TikTok คลิปหน้าหีอะไม่ใช่หน้าหีไอ
ทีมได้เจสัส
อเล็กหน้าหีอะมันจะมาแอบมองมึง
แอบมองเธออยู่นะจะเจอ
ไม่รู้บ้างเลยแอบใส่ใจยิ้ม
มากเลย ใจนิ่งๆอย่างเยิงแต่ยังไงแหม
ไหมแต่จะเจใจได้นะ
เอ้ยลิขสิทธิ์เลย
เราไม่ เคยไปกันเย่เย่เย่ เฮ้ยเจเอสกิโมอ่ะ เป็น โตเกียวดิฟ
เอ้ยทริปทริป
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see that
Let you see the menu นี้
then you know you have to go. Fast and Furious
Fast and Furious
ติด
ทิป ทิป
ติดติดเรือติด
ไอ้วันเอา
I wonder if you know how they live in Tokyo.
บัก
If you see me that you meet it, then you know you have to go. Fast and Furious.
I wonder if you know
Fast and Furious.
how to live in Tokyo Let you see me อ้าว เรือกูล่วง
ดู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 
เช้าแล้ว
กูปรับไปดิเหี้ย โอ้ช้าเหรอมึงปรับไปดิเหี้ยเงียบ
ฮะ
โอ้ไม่มีอะไร
กูไม่ได้ปรับ
ไม่มีอะไร
เช้าเอง มันก็ดูวันได้
Impossible
วันที่1แล้ว
วันที่หนึ่งพวกมึงปรับยังไงล่ะ แต่ว่าโอ้โหปรับคำสั่งเนาะเป็นวันที่หนึ่ง
ถ้าปรับใน วันมันจะไม่ขึ้น
นี่เดี๋ยวกี่ทุ่มแล้วเนี่ยอ๋อ3 ทุ่ม มากี่ทุ่มเนี่ย
3 ทุ่ม
ไปเล่นใกล้แผ่นดินใหญ่ละมาไหม
ตอนประมาณ3 ทุ่ม
ในช้างปรับเป็น19เลยด้วยแต่ทำไมมันยัง
ปรับ 16 พอเพราะว่ามันจะแหลกมาก
มองเห็นชัด
แต่มันก็ไม่ได้แหลกมากปกติแต่กูปรับ16พอ
อ๋อไม่ใช่แผ่นดินใหญ่นี่หว่า ใหญ่ทั้งยาว
ใช้ได้ใช้ได้ จะต้องการแผ่นดินใหญ่
ไม่ได้ก็เฮียรัก
เราจะตามหามังกร
เวน จริงๆ
ด้วยครับ
ไปไหม
แต่แป๊บนึง
วุ้น
เฮ้ยรอด้วย
ตีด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  วุ้น
Let's go
เล่นเล่นเล่นโตเกียวดิฟโตเกียวดิฟ
เว็บ
ขอโทษ <laughs> ขอโทษจะฟันเรือเฉย อะไรที่มีมาใหม่ ขึ้นเรือมาเราจะเป็นโตเกียวดิฟกัน เอ็น นี่จมน้ำตายแล้วเนี่ย อ่ะขึ้นมาเลย I wonder if you know how they live in Tokyo. You see
เฮ้ยเจ้าทะเล ตัวสีฟ้า ข้างหลัง
นี่
มันอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
เต็งหรอก อยู่แม่แม่ระยะเกิน10 เมตรแม่งก็มาหาเราอยู่ดี แปด
20มั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหายละ
นางโอ้ชิบหายชิบหาย
กูว่าละ
หายชิบหายมา มาซี่มาซี่มีตัวเดียวใช่ไหมล่ะ
เป็น
มาเลยครับ
ไปเล่นจะเซ็ตหยอดนะเงือก
มามา มา
อามัน อามัน
มา มา มา
เอาได้เกรดเฉยเลยไปต่อ If you know ไปไหน
ตามหาจีนแผ่นดินใหญ่
เรือไปไหม ไปเอาเรือ The wonder if you know
เฮ้ยมึงดูปลานั่นดิ
เราเล่นไม่ทิ้งเพื่อนหรอกไป ไป
กูจะตายละ
เฮียหูฟังแล้วกูสายไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆแบบพวก หนังอ่ะหนังหูฟังกูเริ่มแตกโอ้โอ้มังกร
วิมังกรมังกรมังกรโอ้โหตัวโคตรใหญ่
เอ้ยมัน stage สี่มั้ง stage สี่มั้ง stage สี่
เจ็ดห้าเจ็ดห้าเนี่ยเอ้ยสี่แหละสี่สี่สี่
ก็
เก็บเก็บเก็บ
เอาดิเอาดิยืนบนเรือ
โอ้
เป็นอะไรบอกด้วย ไม่ให้หัวมังกรใช่ไหม
เจ็ดห้า
เอาเหรอโห
บอกแล้วเจ็ดห้า
มึงบอก stage 5แล้วมันก็เปลี่ยนเป็น stage 4อะไรของมึงเนี่ยเลย
ใช่ กูไม่แน่ใจไง
เฮ้ยเหมือนแล้วกลับมาเกาะเก่าเลย
ถ้าตัวใหญ่อย่างนั้นมัน เจ็ดห้านะเอ้ยอาจจะอันนี้อาจจะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่
จีน มันไม่ได้แผ่นดินใหญ่ด้วยเวียดนามมันใหญ่กว่า
อุ้ยเจ้าทะเล
ไหน
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยวไปหามันเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมันยังไม่เห็นมา
มันมาแล้ว
อยากโดนไล่วันนี้อยากโดนไล่วะ
มันมาแล้ว มันตายแค่นั้นแหละ
ไม่ไล่เลย
ไปมาได้ อย่าซ่า
กินไม่ได้ซ่าหรอกแค่เป๊ปซี่2 ขวด อย่างท้าทาย ไม่ไล่เราเลย
ก็มันเจอม้านิลมังกรไง มันมาแล้ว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 
โนคูเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไปมาแล้วมึงเรียนมึงเด็กเชี่ยมึงหลอกกู
มันตามอยู่มันตามอยู่ หายไปแล้ว
ผมว่าตามของน้องเรนคือไม่ได้ตาม
เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้เฮียโฟไม่มาเรียนเนี่ย
ไอโฟมบอกว่าหลังจากกทมยังไม่รู้
อ๋อก็หลังจากกทมเขาให้มาเขาต้องตรวจ
อ๋อ
ATK อะไร แปะ แปะ แปะแปะ
นี่ เราอย่าลืมเก็บอ้อยไปด้วยอ้อยสำคัญ
อ้อยแถวนี้เต็มเลย
เฮ้ยนี่แกะ ขอโทษต้องแกะ
ตกใจเกือบตีละ เฮ้ยน่าจะอันนี้น่าจะเวียดนามแผ่นดินใหญ่
เวียดนามแผ่น ไม่ต้องเรียกจีนแผ่นดิน เวียดนามแผ่น เฮ้ย
แล้ว
จะเป็นเวียดนามแผ่นดินใหญ่
ได้หนังมา6 อันเลยทำเสื้อได้คนละตัวเลยเนี่ย
ไม่มีหนัง เฮ้ยเวียดนามแผ่นดินใหญ่ โคตรใหญ่เลย
ไงทั้งยาวทั้งขาวทั้งนัว
เฮ้ยเราสร้างบ้านในแถวนี้ปะ
เดี๋ยวนะดูทรัพยากรก่อนว่าต้องออกไปจนภัยฮะ
เฮ้ยมีไม้ดำ มีเหมือง เฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็ก
โอ้กูอยากเล่นอยากว่าอะไรอย่าเอาไม้ดำเลยกูไม่ชอบไม้ดำมัน ขนลุก
เอาสร้างหลังคา
มึงจำ creeper มึงจำ
สวยเฮ้ย
เป็น
นางฟ้า
ไหน
ไม่ไม้ดำมีนางฟ้าไอเอนไฟ
เรนมึงจำได้ไหมว่ายังมัน 1.12 มันยังมีเคยคลิปมันยังมีคนเคยเจอ creeper ยิ้มนะเว้ย
ก็โอ๊ยโทษ
เขาเจอในป่าดำเนี่ยไอ้ไม้ดำเฮียเนี่ย
ก็ creeper ยิ้มมันเป็นใน ไอ April Fool Day ของ Minecraft
ใช่ไงของ Minecraft อ่ะ 1.12 อ่ะ
เฮ้ยอย่าเข้าไป
แต่เขาออกไปนานแล้วแต่บางคนก็เจออยู่ว่า creeper ยิ้มอ่ะ
อย่าเข้าไปด้วยอันตรายเหี้ย
ปรับตอนคืนแล้วตามหา
เดี๋ยวเอ รู้ไหมว่าในป่าดำอ่ะ มันมี รู้ได้ไง
โอ้ โห
เจอแล้วฝูงนางฟ้า
เลน อยู่บนภูเขาอ่ะดูดิ
เออ เห็นอยู่
โคตรสวย
ไปแล้วไป
ไปขโมยบ้านดีกว่า มันอยู่ไหนเนี่ย
ลองดูขโมย
กูเดินออกซ้ายมาแล้วเนี่ย
กูอยู่แถวๆเดิมแหละ ตัดไม้ ไม่เจอแกะน้อย
เอ้ยชิบหายแล้วนางฟ้าวิ่งตามมันจะขโมยของกูเอ้ยเจอนางฟ้าสองที่เลย โอ้ยบ้านอยู่ติดกันด้วยน่ารัก
ปึ๊บแม่งขโมยของสิ่งที่จำเป็นนี่
เดี๋ยวขโมยดาบ
หายหมดเลย
ขโมยดาบ pickaxe แล้วก็ ขวานกูเฮีย กูไล่เอาคืนเลย
ลูกแกะอีกขอโทษไม่ได้โหดร้ายมาก
เต็มอยู่ไหนเนี่ย เป็นแวร์ยู
อยู่
แถวนี้อย่างที่มึงพูดคือแถวไหนนะ
ต้องวิ่งกลับมา
คือไม่ได้เพื่อนกูอยู่ระยะประมาณ100 หลาได้
แล้วมึงจะให้กูวาร์ปมาไหมล่ะ
ไม่ถึง100 หลา มากกว่า100 หลาเมื่อวาบมา
ตอนนี้กูเจอสิ่งที่เรียกว่า ตรงนี้มันวิวสวยมาก กูมาพักที่
ไม่สวยเท่าน้องเต้เต้หรอกน้องเต้เต้สวยกว่า
เต้เต้
ตอนที่เต้มันกลับรถเนี่ยมันนั่งรถแล้วมันก็กำลังกลับไปเนี่ยกูเห็นมันเห็นกูเนี่ยแล้วมันก็เรียกน้องเจเจกูหันไปน้องเต้เต้มันเขินเนี่ยหันหน้าหนีเลยสัส
เต้เต้
แล้วมันก็ไม่หันมาอีกเลยเฮีย
หน้าหนี
รถไม่ก็ออก
ตึงครับเต้เต้เขิน
โอเลมึงไปแถวนี้โคตรโล่งเลย
เต้เต้เขินอาย
ฟังเลน
เพราะว่า
เลนระวังนะมึงอาจจะเจอ creeper ยิ้มได้ในนี่ใน แบบนี้ก็ได้นะแล้วมึงเล่นคนเดียวอ่ะ
มึงพูดสัก ขนลุกเลย
เฉย
ไอ้จริงๆไอ้เหี้ยมันกูขนลุกจริง
ๆก็หน้ากูไง creeper ใส่แว่นด้วย
ไหนไหนยิ้มดิยิ้ม
นี่
นี่โอ้ยเหี้ยมันเจอปลาดำอีกแล้ว
โอ้เฮ้ย โอ้เชล เฮ้ยเลนลามังกร
เฮ้ยรังมังกร
เยี่ยสายตาดีเฮ้ยเลนใจเย็น
มังกรไฟใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะมันเป็นสี ดำ เล่นทีวีลงไปไหนดิ เฮ้ยเลยยังไม่ทุบเตียงยังไม่ทุบเตียงกูจะลงไปด้วย เกีย เออบาง Do you say goodbye
มึงอย่าเพิ่งขุดเนาะ ดูก่อนว่ามันมังกรอะไรแต่มึงอย่าทำอะไรมัน
Stone เฮ้ย Emerald เหมือนมังกรเหมือนมังกรใต้ดินอ่ะ
มังกรใต้ดิน เราเจอเลยเหรอ
แหมเลนมันขอบคุณสายตาเฉียบแหลมของกู
เจ๊
Emerald อีกแล้ว
เอ๊ะขุดล่างๆ เพื่อดูว่า
Emerald เยอะจังวะ
อุ้ย มังกรไฟ
เลยมีทอดไหมขอหนึ่งดิ เดี๋ยวเอาเป็นแสงสว่าง เดี๋ยวมึงให้มันสองน้ำคุยเลยวะเนี่ย
จดพิกัดไว้เฮ้ย เราสร้างบ้านแถวๆนี้ไหมล่ะ
เดี๋ยวมึงสร้างเลยเดี๋ยวกูขอไปขโมยของก่อน กลัวจอมโจรเจเว้ย
เดี๋ยวไอ้ ถ้ามึงเข้าไปขโมยของคือมังกรมันตื่นนะเว้ย
เรายังย่องไปไง
ย่องไปมันก็ทางนะเว้ย
มันแม่งตีกู
อะไร
ไม่เป็นไรกูจะทำเพื่อเพื่อน เฮ้ยสัตว์กูจะลงไงวะเนี่ย เฮ้ย
แต่
มังกรปีกสีเขียว
อะไรเป็น
แต่ไม่ใช่มังกรอยู่กัญชา
มังกรบ้านมึงดูตาย
แต่มังกรบ้านกูดูกัญชากูกระโดดลงไปมันจะตื่นไหมวะ
ตื่น เราไม่ก็แบบตื่นมาแล้วมันจะพังทลายทุกอย่างนี่
กูก็รีบขโมยของไง
ก็ตายก่อน
แหมเลยชอบเซล
แต่มันเป็น
ตายหรอกเฮีย
เรื่องจริงที่แก ถ้าแกเข้าไป ยุ่ง มัน จะตายแบบ
ถ้าเข้าไปปุ๊บ เลยจะร้องไห้ตาย เฮ้ย เฮียสเกลิตันยิงกู
ก็ไปขโมยของดิ
ไปเลยเพื่อน บอกอีกนะ จัดให้
อู้ตัวโคตรใหญ่เตะหน้า ตื่นแล้ว
พ่อมึงอะมึงทำให้ตื่นเหี้ยอะไรเลย เงียบไปโอ้ยโดนยิง
อย่าโดนบล็อกทองไออย่าโดน คือถ้าเปิดกล่องแม่งก็จะเสียงดัง
เสียงพวกซอมบี้ อุ๊ยสัตว์ตาย
ไม่ตื่น
เป็นทีวีกูไปไหนดิ
ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่น อย่าเดิน เอ้า
โอ้ม
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยเอาไว้แค่นี้ก่อนก็ได้วันนี้
กดเซฟอายุ
เอาเซฟไว้เลยเดี๋ยวเราไว้แค่นี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเปิด
เออ โอเคเดี๋ยวกูจะพามึงมา
เอาขึ้นมาเลยจ้ะ
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะ เราอย่างน้อยก็ได้โชคดีที่มาเจอรังมังกรไฟนะแต่ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ โอเค
เราพรุ่งนี้
สำหรับ นี้ก็มีแค่นี้บ๊ายบายครับ แม่งตอนคืนแล้วไงอ๋อพี่เจ
เออปะโพสเลยโพสเลย
ยัง